ที่พักเชียงคานพร้อมอ่างจากุซซี่ราคาแค่คนละพันสองร้อยกว่าบาทใครไปเที่ยวเชียงคานแล้วไม่ชอบนอนบ้านไม้ แนะนำให้รู้จักกับโรงแรมนี้ ที่นี่มีชื่อว่า Rivertreeresort เป็นโรงแรมที่อยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดินเชียงคานมาก ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ที่เราไปนอนวันนี้เป็นห้องรวม สี่ คน ก็จะมีเตียง king size ให้ สอง เตียง ตรงส่วนของปลายเตียงก็จะมีโซฟาให้นั่งเล่น เอาไว้วางกระเป๋าเดินทางก็ได้ มีทีวีให้หนึ่งเครื่อง จากหน้าประตูทางเข้าห้องมา ก็มีห้องให้แต่งตัวด้วยทุกคนรวมถึงมีตู้เย็น กาน้ำร้อน แก้วน้ำ กาแฟ ในห้องจะมีน้ำให้ฟรีทั้งหมด สี่ ขวด ก็มีจุด snack bar ราคาพวกขนมถือว่าไม่แพงเท่าในกรุงเทพ มาดูส่วนของห้องน้ำกัน ห้องน้ำมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีไดร์เป่าผมให้ มีผ้าขนหนู ในห้องน้ำก็มีทั้ง rain shower ก็ฝักบัว ที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้คืออ่างจากุซซี่ สามารถลงไปแช่พร้อมกันได้ถึง สี่ คนเลยนะหรือใครชอบว่ายน้ำที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำด้วยแถมที่พักเนี้ยยังติดริมแม่น้ำโขง สามารถเดินลงไปชมวิวได้ วันที่เราไปเป็นปีใหม่พอดี มีจัดงานเขาดาวน์แล้วก็มีบุฟเฟ่อาหารให้กิน ข้อดีอีกอย่างคือมีที่จอดรถด้วย